รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สัทธัมมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะสวัสดีเช้าวันเสาร์วันหยุดแบบนี้ และแน่นอนค่ะช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาของรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลและทีมงานที่จะออกเดินทางไปตามวัดต่างๆนำเรื่องราวดีๆและที่สำคัญค่ะเราจะพาทุกท่านนั้นไปทำบุญพร้อมกับเราวันนี้เริ่มต้นกันที่ใดติดตามค่ะ
วัดสังฆปรีดีตั้งอยู่ที่บ้านกระพี้หมู่ที่ 8 ตำบลบ้านเหล่า อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น เดิมทีเป็นที่ป่ารกร้างว่างเปล่า จนกระทั่งถึงปีพุทธศักราช 2562 หลวงพ่อไฉนหรือพระครูปลัดธนาทร ฉนฺทสาโร มีความปรารถนาที่จะสร้างวัดไว้ในพระพุทธศาสนา จึงได้รวบรวมทุนทรัพย์ของท่านที่ลูกศิษย์ลูกหาและญาติโยมที่มีศรัทธาถวายได้ติดต่อซื้อที่ดินผืนนี้เพื่อที่จะดำเนินการสร้างวัดให้เป็นที่พำนักแก่พระภิกษุผู้มาจากทิศทั้งสี่และเพื่อที่จะเป็นที่ให้หลวงพ่อไฉนได้ใช้เป็นสถานที่สร้างบารมีและเป็นที่พึ่งพาของลูกศิษย์ลูกหาและญาติโยมบ้านกระพี้ได้มีที่บำเพ็ญบุญสร้างกุศล หลวงพ่อไฉนได้ดำเนินการซื้อที่ดินและปลูกสร้างเสนาสนะพร้อมทั้งดำเนินการขอสร้างวัดและขอตั้งวัดโดยลำดับโดยได้รับการตั้งวัดตามประกาศตั้งวัดในพระพุทธศาสนาเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม พุทธศักราช 2563 ลงนามโดยนายณรงค์ ทรงอารมณ์ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติโดยได้รับการตั้งชื่อว่าวัดสังฆปรีดีโดยตั้งตามนามสกุลของหลวงพ่อไฉน ฉนฺทสาโร คือสงปรีดี ในปัจจุบันหลวงพ่อไฉน ฉนฺทสาโรได้นำพาผู้ที่ศรัทธาเลื่อมใสในทางพระพุทธศาสนาร่วมกันพัฒนาและดำเนินการก่อสร้างเสนาสนะและถาวรวัตถุต่างๆมาโดยลำดับอาทิกุฏิสงฆ์ศาลาห้องน้ำห้องสุขาสร้างพระใหญ่ลานพญานาคในขณะนี้หลวงพ่อได้ตั้งความปรารถนาที่จะสร้างอุโบสถทรงไทยประยุกต์ขึ้นเพื่อสำหรับใช้ประกอบศาสนกิจในพระพุทธศาสนาประกอบสังฆกรรมในทางพระศาสนาและใช้ในการบรรพชาอุปสมบทกุลบุตรขณะนี้ได้ดำเนินการปรับพื้นที่ถมดินเพื่อเตรียมดำเนินการวางศิลาฤกษ์เพื่อสร้างอุโบสถสืบต่อไป
เหรียญยันต์ตะกร้ รุ่นที่หนึ่ง แนบอกตายลูกขอพึ่งให้หลวงพ่อเมตตาปราณี ยามใจอ่อนล้า
ก็ขอ เจริญพร สาธุชนทั้งหลาย ในขณะนี้ อาตมาภาพได้ อยู่กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉนหรือว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูปลัดธนาทร ฉนฺทสาโร เจ้าอาวาสวัดสังฆปรีดี ตำบลบ้านเหล่า อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อ นั้นได้ดำเนินการสร้างวัดแห่งนี้ ให้เพื่อที่จะ เป็นที่รองรับศรัทธาญาติโยมศรัทธาสาธุชน ที่จะมาประกอบกิจทางพระศาสนา เพราะฉะนั้นในลำดับนี้จะได้ให้หลวงพ่อได้ เล่าถึงความเป็นมา ของวัดสังฆปรีดีแห่งนี้ว่ามีความเป็นมาอย่างไรฉะนั้นขอเรียนพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เล่าเรื่องประวัติความเป็นมาของวัดสังฆปรีดีครับ
ครับสาธุเจริญพรทุกตนทุกท่าน การที่มาที่ไปของการสร้างวัดสังฆปรีดีนี่ก็ สังฆปรีดีเนี่ยเป็นนามสกุลของอาตมาเอง อาตมามีความต้องการอยากจะสร้าง แล้วบังเอิญก็ได้สถานที่ตรงนี้ อาตมาก็เลยซื้อสถานที่แห่งนี้ ซื้อเพื่อทำการสร้างให้เป็นวัดสังฆปรีดี ก็ ตอนนี้เป็นการปรับพื้นดินก่อนนะ
ครับ
ยังสร้างไม่ได้ต้องปรับพื้นดินให้ดีก่อน
ครับ
ปรับสถานที่ มียังอีกหลายอย่างที่จะต้องทำ แต่ที่แน่ๆตอนนี้ก็คือฝนมันตกไม่สามารถที่จะก่อร่างสร้างอะไรได้ ก็เลย ดูในเรื่องของดินในเรื่องของพื้นที่ไว้ก่อน ให้ญาติโยมมาร่วมกันร่วม โยมผู้มีศรัทธาแรงกล้าก็มาร่วมกัน เพราะเป็นวัดสุดท้ายของอาตมา ที่อาตมาจะสร้างให้เป็นวัดได้เนี่ยคือเป็นวัดที่ 11อาตมาอธิษฐานจิตไว้อธิษฐานไว้ว่าจะสร้างอยู่ในพระพุทธศาสนาเนี่ยจะสร้าง11วัด แต่ตอนนี้ได้ไปแล้ว10วัดก็ยังเหลืออีกวัดหนึ่งก็คือวัดสังฆปรีดีนี่เอง วัดสังฆปรีดีคำว่าสังฆปรีดีนั้นมาจาก นามสกุลของอาตมาคือนามสกุลสงปรีดี ทางเจ้าคณะอำเภอก็เลยบอกว่าให้เปลี่ยนเป็นสังฆปรีดี ก็เลยใช้อยู่ทุกวันนี้ คือสร้างพญานาคสององค์ปู่กับย่าที่เป็นประธานอยู่หน้าวัดนั่นนะมันเป็นอย่างนี้ คือท่านอยู่ของท่านมันนมนานและนานเป็นพันปี ก็ไม่มีใครที่จะทำให้ท่านได้ ก็บังเอิญมีอยู่วันหนึ่งหลังจากที่อาตมาได้ย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วนะ ท่านมาให้เห็นท่านมาปรากฏโฉมของท่านให้เห็นท่านมากันทั้งสองตัว ทั้งปู่และย่า เขามาอยู่ที่วัดนี้ทีนี้ท่านมาแบบไหนผมก็เลยสร้างตามแบบนั้น
ครับ
เนาะ มาอยู่ตรงพระใหญ่
ครับขออนุโมทนากับทุกคนทุกท่านเพราะฉะนั้น ในท้ายสุดนี้ก็จะได้กราบ อาราธนาหลวงพ่อได้ เมตตา ให้พรแก่ลูกศิษย์ลูกหาและก็ศรัทธาญาติโยม ขอ กราบนิมนต์ครับ
ครับสาธุ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังพุทโมทะลุโปร่งฟ้าพุทธโปร่งดินโปร่งสายสิญโปร่งมหาสมุทรสุดสาคร พุทธโกสาลังกาสิงหนภาษาพุทโธเปิดป่องธัมโมเปิดช่องสังโฆเปิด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  ลูกหลานกูจะทำการสิ่งใดอันใดเมื่อใดพูดใดภายใดอย่าได้มาเบียดเบียนปรีธาอย่าได้ประมาทพลาดพังขออัญเชิญคุณครูแต่หนหลังประสิทธิญาณมามิหังจงสำเร็จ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 ทุกประการเทอญ
และทั้งหมดก็คือเรื่องราวของรายการส่องธรรมประจำวันนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าวันนี้หลังจากจบรายการแล้ว ทุกท่านจะรู้สึกว่าอยากจะเดินทางไปตามที่เรานั้นได้แนะนำค่ะ เรื่องราวดีๆ และรายการส่องธรรมท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมย้อนหลังได้นะคะ ตามช่องทางที่ขึ้นไว้ค่ะ รวมจนถึงการพูดคุยกันด้วย รัตมณีกังวานไกลและทีมงานลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ